สวัสดีครับทุกๆคนครับวันนี้พวกผมอีกแล้วครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Apex Legends นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาเล่นด้วยหนึ่งคนนะครับแล้วก็วันนี้นี่เจอแต่อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยแบบเจอตีนู้นตีนี้เต็มไปหมดเลยโอเคถ้าสมมติอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงก็เข้าไปดูข้างในแล้วกันครับตรงไหนดีวะ
ไม่รู้ ไม่อยากกระโดดเลย
อยากลงเมืองใหม่อ่ะยังไม่ได้ลองลงเมืองใหม่เลย อ๋
เยี่ยม
อตายหาตรงนี้แหละ
เกมไวปะ
ไม่เนี่ยแค่เราลงไปก็เก็บตีหมดละดูเลย
มันเร็วกว่าเราอ่ะ
เฮ้ยมึงเร็วกว่ากูได้ยังไงวะ
ไปละ ไอ้กัสไป อย่าตายนะเฮ้ย
ไม่ ไป กาโคตร
โอ้โหแล้วมันไม่ดาวเลยทั้งตัวพวกมึงไอ้กัสพาย
โอเค very good very good เฮ้ย เอาอ่ะ
เฮ้ย ใครว่าเฮีย
คุณภาพเปล่านะ ชิปหายแล้ววัน
กูเหมือนกูได้ยินเสียงอะ พ่อมึง
เฮ้ยทะลุมาเลยเฮีย
ไม่โดนเลยแม่งแป้ว
เฮียมันไม่ได้วางได้วะดูมันวางได้อยู่ตั้งแต่แรกเลยมันเกิดอะไรขึ้นวะมันเป็นตะแกรงไง เหนื่อยก็ชุบพวกกูลงมา โอ้ โอ้ ชุบ
ไม่ว่างโทษที
ชุบ ไปก่อนไปก่อน
อยากได้ของมัน
ไม
เผื่อตาย่
แบ่งไว้ก่อน ไปก่อน
ตั้งนาน3ตัวมีที่อื่นไม่ใช่เหรอวะ
ก็ใช่ไง
ทำไม3ตัว
อะไร อยู่ดีเงียบ
ทำไม3ตัว
มันมีสีเปล่าวะเมื่อกี้ใช่ไหม มันมีออกเทนนี่
ก็เทมาดาจากไหนก็กูดาวตอนแรกไป2ตัว
ก็ใช่ไงแล้วออกเทนมาจากไหนอะ
มึงใคร มึงใครดิ กูเปิดตู้นี้ก่อนยัดแม่งเข้าไป
รูทบ็อก มีแต่เซนติเนล
ว้าว
ไอตัวไหนวะที่มันมีปืนใหม่อะนี่ไง Repeater
กูอยากได้ชีวิตมัน
เราลงไปเอาชีวิตมันดิ เฮ้ย
นี่มันยิงอยู่ในบ้าน
ระหว่าง airdrop กับคนเลือกอะไรดี airdrop
รอเฮียอะไรล่ะ
เลือก airdrop กูเลือก airdrop
<laughs> โอเค ไอ้ก็สะพาย
นี่อะไรวะ เอานี่
แล้วทีเนี้ยเราก็จะ
เฮ้ย discope 10 discope 10กูมี Sentinel
เหมือนบ้านปะ เดี๋ยวนี้กูจะไปนี่แต่มัน
เฮ้ยนี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ยิงยิงยิงเลยปะ
ไอ้จ้า
อุ้ยยิงไม่โดน ยิงไม่โดน ตียิงไหนวะอยู่นี่อยู่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นี่ไอ้เชี่ยนี่ตัวหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวนะตาย ตัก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  เชี่ยมันไปแล้ว
อีมันไป เฮ้ยอยู่นี่ รับลายรับลาย
ฟิว เฮ้ยขอรูดเรากระสุนก่อน
ปาระเบิดอักษาฟับตูม
มาแล้วจ้า
ตูมไหม ไม่โดนตรงเบสละตรงเบสละ มาแล้ว
จะน็อกแล้วคิวกู
เอามันเอาไปแล้ว
เอ้ยมีคนร้ายกู โอ้โหเต็มบ้าน
โอ้ยเปิดประตู
แป๊บ การมึงเข้าฝั่งนู้นได้ปะ
ดูกูส่องหน้าต่าง
กูจะเผามันทั้งเป็น
ดูส่องหน้าต่างกูดูส่องหน้าต่าง
เชื่อเฮ้ยมันไอ้นี่
เฮ้ยเหี้ยมีคอยเต็มไปหมดเลย
แบบูโซกูโดนแกง
เต็มไปหมดเลยเต็มหมดเลย
เป็น
อย่าพึ่งนะ อย่านะขอละเอ้ยเฮ้ย อยู่บนหัวแล้วมันอยู่บนหัวแล้วมันอยู่บนหัวแล้ว มาจากไหนนี่ไอ้หนุ่ม โอ้ยหนุ่ม หนุ่มมาจากไหนนี่
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไอ้หนุ่มมาไงวะ
ขอละไอ้หนุ่ม ปบยีดิ เฮ้ย
เฮ้ย damage 999
มีคนชุบมีคนชุบ
แวด เผาแม่งตายทั้งเป็น
ตายตายแน่ ตัวนึงอีกตัวนึง มาติป อยู่ไหนวะ เฮ้ย no scope อีกต้อง no scope เฮ้ยไม่ต้อง no scope แล้วแม่
ตาย
เฮ้ยมีกระสุน heavy มิเนี่ยขอหน่อยดิ
เฮ้ยมีคนบินมาเห็นนะ กูไปแล้วไอ้เหี้ย
heavy อ่ะ
มีคนบินมากูหิว วันนี้ไม่ได้กินข้าวอ่ะ
ไม่สนใจกูเลยอ่ะ
ยังไงเฮ้ย ขอโทษครับไอ้เหี้ยไม่เอาแล้ว
ไม่พร้อมเลยเพื่อนยังไม่พร้อมไปไหนเนี้ยเข้ามาก่อนกูฟาร์มกระสุนก่อนแป๊บนึง
ลงมาเหรอ มีคนลงมามีคนลงมาอยู่บนหินน่ะ
โอ้ย จะแตก
โอ้ยเอาไอ้เหี้ยดาว เอา
อะไร
เอากูจบแล้วเนี่ย เอา
ไม่มีใครอยู่กับมึง
โคตรเหี้ยเลย
อันนี้ก็ก่อแดง ตายกูตายแล้วเนี่ย โอ้ย โดดที่หนึ่ง
ไม
ที่ว่า โดด
่ ที่เดิมเลยว่ะ
โดดโดดก็โดดสิ
ไอ้ก้อนสปาย
อีกแก นี่อีกแก
ก็มันฮอตโซนละแล้วก็ที่เดิม
แล้วก็ตายที่เดิม รอบเมื่อกี้รอด
โทษทีว่ะ
รอบเมื่อกี้รอดแต่รอบเนี้ย ไม่
ตัวเนี้ยของกู
เนี่ยกูลงนี้พอดีเลยไอ้เหี้ย แต่คนต่างแย่งที่กูแล้วกูไม่มีของเลยเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ยก็คือกูต้องไปที่อื่นใช่ไหมไอ้สัตว์ เออกูจะตายอย่างนี้แหละ
ไอ้ก้อนสปาย
อะไรเกเนตรีควายอะไรวะต้องระเบิดเปิดเหรอวะ
แล้วตีเมื่อกี้อะ
อยู่ด้านบนไง
เฮีย รันนิ่งเฉย โลก
โอ้อยู่ด้านบนน่ะขอจริงขอปืน
อ๋อ
ไม่ได้ปืนเลย
นายตีนายกับ
ไม่ได้เล่นแน่
กูมีสองกระบอก
ไม่ได้เล่นแน่ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เล่นแน่
เร็ว เฮ้ยแฮกบอ มันจะปาไฟมันจะปาไฟ
แม่นบอนี่ แป้นบอนี่
ไม่
ไม่หมด
ขึ้นไม่ทัน
ดาวตัวหนึ่ง
ดาวสองแล้วงั้นอ่ะ
ดาวสองหมด อยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยสองตี้
ล้านกว่าตี้อ่ะตรงเนี้ยมึงต้องออกแล้ว ออกเลยกายวิ่งลงล่างวิ่งลงล่างวิ่งลงล่าง ไปละลาก่อน I can't help you
Sorry boss เฮ้ย แกเอล
we have to go see you later
เฮ้ยมันตามมามันตามมาไอ้เหี้ยมันตามมาไอ้สัส
กูเป็นใครกูเป็นออกเทน
มันก็เป็นออกเทนมันก็เป็นออกเทน
เหรอไปละ
เออมันเป็นออกเทนมันเป็นออกเทนหายไปไหนละ มันเหมือนจะไม่ตามมาวะ
มันติดตี้ข้างบน
เฮ้ย
เราจะบวกไหมขอถามแค่นั้น
บวกดิ
กูพร้อมแล้ว
ก่อ
ไอ้อ้าว ไอ้กัตปายกูไปแล้วไอ้เหี้ย เกาะเราค่อยหาดาบหน้าดูนะ
ไอ้กู
เอ้ยกู
มีอยู่ตั้งเก้าไอ้เหี้ยเราจะไปแบบไหนดี
เจอเกาะ
เบสจะไปแบบเบส
ไอ้กอดซัพพาย
โอ้ปืนดีด
เอาเทนจะดาว
ร้อยข้างละ แตกดาว หมดแล้วอุ้ยอีกตีนึงด้านบน
ติง ไหน
ด้านบนด้านบนด้านบนโอเคกูตายละ ยังกูยังรอดอยู่กูยังรอดอยู่
รอดไปวะเฮีย
ได้ปะ กูไปไหนกูต้องไปไหนเนี่ย
สู้อย่างนี้แหละ
ดาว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 
กูขึ้นชั้นสอง เฮ้ยตีอื่นอีก
มีเกอ ดาว
เอาไปแล้ว แล้ว
บอลอยู่บนนี้ตัวนึงไม่รู้กู ขอเพื่อนมันอยากได้เพื่อนมันบอล เธอตีนี้จะหมดมีตีนึง
โอ้ยจะตาย โลชิบหาย ขึ้นมาขึ้นมาหลังเสาหลังเสา
มาแล้ว รอเลย
ต่อทองว่ะ
แข็งไว้
อยู่
ขอชิวหน่อยขอชิวหน่อยขอชิวขอกระสุนด้วย ขอโซ่ดีฟื้น
เจ้าตีนี้ปะ
เอาดิเราต้องเล่นให้หมดบอลเราต้องเต้นให้หมดอะ
โอ้โห
มันจะมาแย่งของเราเว้ยยอมได้เหรอวะไอ้เหี้ย
พร้อมหน้าพร้อมตา เอาไปเถอะไว้
ฮะ มี jump pad ปะ
มี โอ้ยมันเห็น โอ้โหเพิ่งเก็บโอ้ไม่ไหวว่ะเฮียจริงๆไม่มีเกาะ
โอ้ย กูตี
เมื่อกี้ได้ยินเสียงยิง
ใช่มันโดตี้อยู่
เยอะแยะ ตรงนี้แหละตายก็คุ้มแล้ว
เดี๋ยวกูไอ้นี่
เฮ้ยได้ไกลออกซ้ายออกซ้ายออกซ้ายมันยิงมาจากทางขวา
กู อยาก
กูจะเก็บกล่องมันกูจะเก็บกล่อง
กูขอกล่องก่อนตรงนี้ก่อนกูไม่มีกระสุนแล้ว โอ้โหกล่องนี้เลวร้ายมากโอ้ยยาโอ้โหยังแม่น มีอตินะ
เก็บไว้ก่อน
อยู่ไหนวะ โอ้แม่งอย่างแม่นเลยอะโอเค
อยู่ข้างในเนี่ย
พร้อมละ บอลไอตัวนี้มันเก็บ Arc Star มาเท่าไหร่เนี่ยแป๊บนึงนะ
มันเป็นฟิว กูตาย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  ไอ้เหี้ยเอาเทมากระโดดส่งกูจุ้ย มันกระโดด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 
อย่านะเฮ้ย
มันกระโดดสูงเกินแล้วมันเสียจังหวะไอ้เหี้ยมันโดนยิง
ฟิวมันเก็บระเบิด Arc Star มา7 ลูกกับมัน
อ่ะถ้าฟิวมันเก็บระเบิดได้2ช่องเว้ยเหมือนแต่ก่อนอ่ะ
อ๋อ
โรบ้าจะดาวจะดาวโรบ้าจะดาว โอ้โรบ้าจะดาวอยู่บนหลังคาไอ้เหี้ยเอ้ยเอาไม่ตาย
โอ้
กูลงแม่งตรงนี้แหละ
ลงสองกล่องนี้แหละเอ้ยสวัสดีวันเฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ยกล่องเดียวกูอีก โอ้ป
ได้ ขอเกาะอย่างเดียวพอตอนนี้
ไม่มีเลยไม่มีปืนเลยมีแต่โมแซมบิก
มีเฮ้ยแต่ปืนกูพร้อมกูขาดเกาะอย่างเดียว เฮ้ยตรงกลางมีอะไรวะ
ก็ไอ เกาะตรงกูอ่ะมันมีอยู่ 2-3 อันเลยอ่ะไปหาดิตรงกล่องนั้นอ่ะวันนั้นอ่ะ ตรงนี้ก็ได้น่ะ
อันนี้กูมีโมซัมบิกติด top up ดีสุดๆปั๊บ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 โอ้ยมันจะดาวกลางอากาศอยู่แล้วอ่ะเฮ้ยอย่ายิงอย่าทะลึ่งเฮ้ยตรงกลางอะไรอ่ะหมวกเหรอกูพร้อมแล้วว่ะกูอยากปิดฉากพวกมันทั้งหมด
เนี่ยโมแซมบิก ได้30 30 เฮ้ยหมวก สแกนฮึบ
อยู่ในนี้โอ้โหเฮียอะไรวะเนี่ย
ลงไปหาดานนอกไป
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก้
ตายตายตัวนี้ตาย
เอ้าเฮียลาคิวกู
ตายเอ้ย12ตายเอาหมดอ้าวเราคุมเย่ไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> มาทีก็เก็บหมดเลยทีนี้
มึงคิดว่าโดดถึงปะวะ
กูถีบตกไปเองอะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ยังเงี้ยวไปแล้ว เฮ้ยกูแค่โผล่ขึ้นมามันก็ยิงดักกูแล้วอ่ะ มันโคตรจะโหด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นมีจิบี้
โอเค วาซาน
มาดิ โอ้เสียงโคตรดังปืน
แอบตรงนี้ก่อน
คิดว่าเป็น
เหมือนมันมาชิดเลย
พี่เบงเพิ่งสแกนไป ตีเหมือนตีมาโดนตีเดี๋ยวเข้าสักตีหนึ่ง
ไปดิ ไอ้ก็ซัพพลาย
อ้าม the back ไปดิเข้าไปดิเฮ้ยหมดแล้วน่า ไหนอยู่ไหน โอ้โหอะไรวะน่ะ ดาวดาวดาว ไป
ไอ้ก็ซัพพลาย
ว้าว
ที่สุดท้ายนี่หว่าหรือว่า
มีความสุขกับตอนนี้ซะให้พร้อม ไม่นานเราก็จะกลายเป็นเหมือนพวกมันนั่นแหละ
ไม่ได้ assist เลย
ไม่
assist 3 kill 1
ตอนนี้เราต้องหาแล้วเราอย่าประมาทไม่ได้นะ
เฮ้ยกูอยากเก็บระเบิดอะไปกูก่อนนะปะ วันนี้กูว่างเก็บระเบิด3ที่ เฮ้ย มันดมมันดมมันดม วาซานวาซาน
ตายตายตายหิวเพราะหิวอ่ะเราจะตายเพราะหิว เฮ้ยแอบไว้แอบไว้
ออกก่อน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 
ไม่ต้องแอบแล้วกูอยู่
ที่จะมาเก็บระเบิดแม่งดมของอยู่
บริษัทเปิดติ
ใครเปิดตีอ่ะมึงเหรอ
บริษัทกูเปิดติกูเปิดติ อยู่งี้ ยิงไม่โดนเลย โอ้มาดิ
ขึ้นมันขึ้นมันขึ้นมันขึ้น
โอ้โอ้โอ้วาซานวาซาน มันตีหมดละ โอ้แย่ว่ะเราอยู่ที่ต่ำกว่ามันอะ เราขึ้นที่สูงเว้ย
รูดโหดเกินบางทีอ่ะ
เราต้องขึ้นที่สูงเว้ยเราขึ้นที่สูงเว้ย
ต้องไปแล้ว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 มันหมอนี่ใช่ป่ะ
ใช่ไหมเป็นหมอตัวหนึ่ง
ระเบิดก่อนเลยกูไม่มีอีกรอยัดเลย
มันกูรอด้านบนอยู่รอด้านบนอยู่ ตายตายมันตายแน่
วาซาน
เยี่ยม วาซานวาซานเป็นไงแชมป์ไปดี แหมจากไอ้สองเกมที่แล้วเราผิดพลาดทางเทคนิคไงบอลแล้วแค่ผิดพลาดด้วย
You are the Apex Champions.
ดูนี่ซะ I'm the Apex Champion โอเค ตอนนี้ก็คงเป็นเวลาที่สมควรแล้ว ใครที่ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด sub ไว้หน่อยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย